จะหาแนวทางให้ความช่วยเหลือต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะอ่ะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะกับครอบครัวนี้นะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะพักกันก่อนครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามความเคลื่อนไหวต่างประเทศค่ะ มีประเด็นเด็กในโรงเรียนเด็กนักเรียนเนี่ยแกล้งกันรังแกกัน
ค่ะ
แต่นี่ค่ะเป็นเรื่องแล้วนะ ที่ฝรั่งเศสเขาถึงขั้นผ่านร่างกฎหมายค่ะ ใครรังแกกันมีความผิดทางอาญาด้วยนะโทษทั้งจำทั้งปรับ
ค่ะ
แล้วโทษสูงสุดคุณผู้ชม ถึงขั้นจำคุก สิบ ปีทีเดียวค่ะ ช่วงหน้าเนชั่นทันข่าวเที่ยงค่ะ
Time to Enjoy Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด มหกรรมสุขสันต์คนรักยานยนต์ ชมรถยนต์ จักรยานยนต์ เรือ และอุปกรณ์ตกแต่งมากมาย หนึ่งถึงสิบสอง ธันวาคมศกนี้ Challenger Impact เมืองทองธานี อุปถัมภ์โดย ดำเนินงานโดย
อาหารคือพลังสำหรับชีวิตคุณค่าของอาหารสัมผัสได้ด้วยคุณภาพและความใส่ใจโนวาออร์แกนิกมุ่งมั่นเสริมสร้างคุณค่าและเติมพลังสำหรับชีวิตของทุกคนกว่า สิบ ปีโนวาออร์แกนิกเป็นผู้นำด้านการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อดูแลสุขภาพผู้คนภายใต้แนวคิดสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยความร่วมมือจากสถาบันชั้นนำอาทิคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รวมถึงการใช้เครื่องจักรอัตโนมัติที่มีเทคโนโลยีทันสมัยและมีประสิทธิภาพกำลังการผลิตสูงจากเสียงตอบรับและความไว้วางใจจากผู้บริโภคกว่า หนึ่ง ล้านรายการันตีด้วยรางวัลและมาตรฐานเพื่อยืนยันคุณภาพของเรากว่าหนึ่งทศวรรษแห่งการดำเนินธุรกิจด้วยวิถีของความรับผิดชอบต่อผู้คนสังคมและสิ่งแวดล้อมเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้ก้าวไปสู่มาตรฐานโลกอย่างยั่งยืน
ผมเชื่อว่าในปัจจุบันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการใส่ใจตัวเองแล้วนะครับพี่ไทย
ครับผมเห็นด้วยครับน้องหนุ่มครับ ยิ่งเริ่มได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ร่างกายของเราต้องใส่ใจด้วยการรับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเป็นประจำและการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอครับ
ผมรับประทานถั่งเช่าตัวนี้มาสักพักแล้วนะครับ เพราะมั่นใจในผลิตภัณฑ์ทั้งเรื่องรางวัลและโรงงานผลิตที่ผ่านการตรวจ จี เอ็ม พี ตามกฎหมาย ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ยินชื่อมานาน แต่พอได้มาลองเองชอบครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ
ซื้อถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีขนาด สามสิบ แคปซูลจำนวน แปด กระปุก ในราคาเพียง หนึ่งพัน บาท พิเศษซื้อ สอง ชุดแถมฟรีทันที กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือตาลิสเด็ดจำนวน แปด ถุงรวม สี่สิบ ซอง ราคาโปรนี้จำนวนจำกัด สนใจสอบถามโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท แอล พี แปด แปด มี at ด้วยนะครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
โค้งสุดท้าย ที แคส หกห้า ใครพลาดติวสดสหพัฒน์